ในตอนนี้เนี่ยผมได้ข่าวว่าลูกรักผมเนี่ยกำลังจะถูก buff ผมได้หาข้อมูลมาดูแล้ว skill ที่จะถูก buff เนี่ยมันก็จะมี passive แล้วก็ skill 2ของเวเลสถามว่ามันดีขึ้นไหมมันดีขึ้นแน่นอนแต่ผมมองว่ามันยังไม่ค่อยตรงจุดเท่าไหร่ในการ buff ครั้งนี้ ถ้าจะให้เวเลสมันเก่งจริงๆเลยก็คือจะต้องเอาความเร็วเคลื่อนที่กลับมาตอนที่เวเลสกำลังปั่นนะแบบนี้เชื่อไหมว่าเวเลสเนี่ยกลับมาติด meta อย่างแน่นอน แต่ก็โอเคดีกว่าเวเลสเนี่ยไม่ถูก buff หรือว่าไม่ถูกทำอะไรเลยสักอย่างก่อนนะในตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะกลับมาเล่นเวเลสได้แล้วเอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าเวเลสใน patch นี้เนี่ยมันจะยังเล่นได้อยู่ไหมไปดูกันเลย ในเกมนี้มันก็จะเป็นในเกมที่ผมเนี่ยได้มาเล่นเวเลสในตำแหน่งของ offlane ซึ่งผมก็ต้องบอกเอาไว้เลยว่าเวเลสกับเคียวใน patch นี้เนี่ยมันเป็นของคู่กันมากๆ เพราะว่าเคียวที่ปรับมาใหม่เนี่ยมันมีอมตะที่นานขึ้น ผมก็เลยมองว่าเวเลสใน patch นี้เนี่ยมันก็ยังพอเล่นได้อยู่ เอาล่ะครับเริ่มเกมมาแล้วเนี่ยผมก็เดินมาเลนบนแล้วก็มาจัด set item อยู่นิดหน่อย ในเกมนี้เนี่ยผมก็จะออกเคียวเป็นชิ้นแรกเลยเพราะผมจะต้องถือเคียวเอาไว้ให้ได้ 4 นาทีถึงจะได้อมตะแบบยาวๆ ช่วงแรกสิ่งที่ผมทำเลยก็คือตีปู 3 ทีแล้วก็ได้ออกไปเคลียร์ creep เห็นว่า off ฝั่งนั้นเนี่ยเขาไม่ได้อยู่เลนผมก็เลยเข้าไปเช็คพุ่มดูแล้วเขาก็อยู่ในพุ่มไม้จริง ๆ แต่ก็ไม่ได้สู้กันหรอกพอผมเคลียร์ creep เลนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปฟาร์มปูแล้วก็ไปฟาร์ม creep ป่าข้างๆ ฟาร์มเสร็จแล้วผมก็ไปแอบอยู่ในพุ่มไม้เกือบจะโผล่ตัวออกไปด้วยยังดีที่ผมได้เห็นหยานซะก่อน ผมก็เลยรอให้หยานเนี่ยตี creep ใกล้ตายแล้วค่อยออกไปแย่งพอได้ creep มาแล้วเนี่ยผมก็รีบถอยในทันที ในตอนนี้ผมก็เลยเดินมาเคลียร์ creep แล้วก็มาฟาร์ม creep ป่าตรงแท่น warp พอฆ่า creep ตัวนี้ตายไปแล้วเนี่ยผมก็ warp ลงมาเลนล่างเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมังกรใหญ่มันก็เกิดพอดีแต่ดูเหมือนว่าตรงเลนล่างเนี่ยมันจะมี fight กันด้วยนะ ผมก็เลยเก็บ stack สัก2ทีแล้วก็ค่อย ulti เข้าไปหาทอนซึ่งผมกับออยเนี่ยก็สามารถเก็บ carry ฝั่งนั้นไปได้แต่ไปไปมาๆฝั่งนั้นเนี่ยก็ดันเข้ามาเล่นงานผมซะงั้นถึงแม้ผมเนี่ยจะปั่นโดน3ตัวแต่ว่าผมเนี่ยก็ดูดเลือดแทบจะไม่ขึ้นก็นั่นแหละนะในช่วงต้นเกมเนี่ย damage ผมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น หลังจากเกิดมาแล้วเนี่ยผมก็จะไปช่วยเพื่อนตีมังกรนะ แต่มันก็ไม่ทัน แต่ผมก็ไม่อยากจะเสียเที่ยวฟรีด้วยก็เลยได้หันไปป่วน buff ฟ้าฝั่งนั้นแทน ซึ่งไปไปมาๆมันก็ดันมีประเด็นต่อสู้กันเกิดขึ้นนะสิในช็อตนี้พวกผมเนี่ยก็ได้ช่วยกันเก็บกิลเดอร์เอเลนดอร์แล้วก็เก็บตีมี่มาได้ 3 คน สู้กันเสร็จแล้วเนี่ยผมก็กลับไปอยู่เลนบนแล้วก็มาทำหน้าที่ที่ผมควรจะทำแต่ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้เนี่ยผมเองก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับผมก็มาเคลียร์ creep เลนบนลงไปเลนกลางมั่งแล้วก็กลับมาเลนบนเลน offlane เนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละมันก็จะดูเหงาๆหน่อย ผมเดินมาเคลียร์ creep ตรงเลนกลางแล้วกะว่าจะกลับไปเลนบนแต่มันก็ไม่ทันแล้วครับเอเลนดอร์เนี่ยดันแตกไปแล้วพอป้อมเลนบนแตกดูเหมือนว่าเอเลนดอร์เนี่ยก็จะมาดันป้อมเลนกลางอีก แต่ไม่ผมจะไม่ยอมให้ป้อมนี้เนี่ยถูกดันแตกเด็ดขาด ผมจัด combo ใส่เอเลนดอร์ไปชุดหนึ่งและทีนี้มันก็เลยมีประเด็นต่อสู้กันไปสู้กันมา จนในท้ายที่สุดเนี่ยก็เป็นเอเลนดอร์เองนะครับที่ถูกผมฆ่าตายไปนึกว่าจะตายเสร็จแล้วเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมก็ขอกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนละกัน เติมเลือดเสร็จแล้วผมก็มาเคลียร์ creep ตรงเลนบนแล้วก็ไปดันป้อมตรงเลนกลาง ดันป้อมแตกเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาแอบอยู่ในพุ่มไม้แต่ว่าติมี่เนี่ยก็ดันมาชนผมซะงั้นจะหนีเนี่ยมันก็ไม่น่ารอดเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยหันกลับไปสู้เลยละกัน ผมรีบ ulti เข้าไปหาทอนก่อนเลยเป็นตัวแรกเพราะว่าเป็นตัวที่บางและฆ่าง่ายที่สุด ในฉากนี้เนี่ยผมก็สามารถเก็บกิลเดอร์แล้วก็เก็บทอนได้อย่างสบ สบายๆซึ่งผมเนี่ยก็เกือบจะถูกหยานฆ่าตายด้วยนะแต่ว่าผมเนี่ยก็มีเคียวช่วยชีวิตเอาไว้ผมก็เลยรอดตายมาได้ไงฮะ1รุม4อย่างตึงผมบอกเลยแต่ถึงแม้ผมเนี่ยจะรอดตายจากการโดนรุมแต่ว่าผมเนี่ยก็ยังโดนเอเลนดอร์มันฆ่าตายอยู่ดีแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเพราะว่าหลังจากที่ผมเกิดมาแล้วเนี่ยผมก็มาเลนบนแล้วก็มาเคลียร์ creep เลนให้มันสูงๆเคลียร์เสร็จผมก็ warp กลับบ้านเพราะตอนนั้นเห็นว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขารวมตัวมาดันป้อมกันผมก็เลยจะต้องกลับไปกันด้วยแต่ยังดีครับที่ไฮโน่ฝั่งผมเนี่ยย้อนป้อมมาได้ป้อมก็เลยยังไม่แตกและติมี่เนี่ยเขาหนีไม่ทันฮะเพราะว่าผมเนี่ยก็เลยช่วยกันรุมแล้วก็เก็บติมี่ฝั่งนั้นมาได้ผมลงมาเลนล่างได้แค่แป๊บเดียวเนี่ยป้อมเลนบนก็จะถูกดันอีกผมก็เลยกะว่าจะเดินไปกันป้อมซะหน่อยแต่ก็ดันไปเจอกับทอนซะได้แต่ก็สู้ไม่ไหวครับเพราะทอนเนี่ยมันยิงแรงมากๆถ้าเลือดผมเหลือมากกว่านั้นเนี่ยผมก็น่าจะพอฆ่าทอนได้อยู่หรอกแต่ก็นั่นแหละนะพอผมเกิดมาแล้วเนี่ยผมก็มาเลนบนแล้วก็มาเคลียร์ creep เลนให้มันสูงๆแต่ไม่รู้ว่ายังไงจู่ๆตรงเลนกลางเนี่ยเหมือนฝั่งพวกผมจะไปเปิดประเด็นต่อสู้กันซะงั้นทีแรกดูเหมือนว่าฝั่งผมเนี่ยน่าจะสู้ไหวนะแต่มันก็ไม่ไหวครับฝั่งพวกผมเนี่ยตายไปกันหมดเหลือผมรอดอยู่แค่คนเดียวแต่ผมจะยังไม่รีบไปกันป้อมนะผมจะรอให้โตโร่ฝั่งผมเนี่ยเกิดก่อนแล้วค่อยไปกันเพราะไม่งั้นถ้าเกิดว่าจะให้ผมกันคนเดียวเนี่ยผมก็คงกันไม่ไหวแน่ๆในตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เริ่มมาที่หน้าบ้านกันแล้วซึ่งผมจะรอให้โตโร่เปิดก่อนนะแล้วผมค่อยตามเห็นว่าในตอนนี้ตีมี่เนี่ยก็ใกล้ตายแล้วผมก็เลยกะว่าจะ ulti เก็บงานซะหน่อยแต่ว่าตอนเข้าไปเนี่ยผมดันโดน stun แบบรัวๆทำให้ผมเนี่ยตอบโต้อะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งสุดท้ายเนี่ยผมก็โดนฝั่งนั้นฆ่าตายเละครับท้ายเกมนี้โคตรเละผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากเนาะเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยผมแพ้ ไงเกมนี้ดันแพ้ซะงั้นในช่วง fight สุดท้ายถ้าเกิดเพื่อนเราไม่เข้าไปสู้เนี่ยมันก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอกแต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่เห็นเลยว่าเวเลสกับเคียวใน patch นี้เนี่ยมันเป็นของคู่กันแบบสุดๆถ้างั้นไปดูในเกมต่อไปกันดีกว่าว่าเกมที่2นี้เนี่ยผมจะยังเล่นได้แบบนี้อยู่ไหมไปดูกันเลยในเกมที่2นี้เนี่ยผมก็ได้มาเล่นเวเลสในตำแหน่งของ jungle นะครับซึ่งแน่นอนว่า item ที่ผมจะเล่นเนี่ยก็คือสาย damage ล้วนมาดูกันดีกว่าว่าเวเลสป่าใน patch นี้เนี่ยมันจะยังเล่นได้อยู่ไหมไปดูกันเลยเริ่มเกมมาแล้วเนี่ยผมก็เริ่มต้นมาฟาร์ม buff ฟ้าก่อนเลยผมก็ฟาร์มแบบตามปกตินั่นแหละนะฟาร์ม buff ฟ้าแล้วก็มาฟาร์ม creep ตัวเล็กใช่ไหมแต่จู่ๆระหว่างนั้นเนี่ยแวนก็ได้ flick เข้ามาเล่นงานยอนซะงั้นช็อตนี้เนี่ยแวนเขาไม่มี flicker แล้วพวกผมเลยก็เลยเข้าไปลุมเล่นงานซะเลยสู้ไปสู้มาก็เป็นนาตาย่านะครับที่เก็บ kill นี้มาได้แต่ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วผมก็ลงมาฟาร์ม buff แดงต่อฟาร์มเสร็จเนี่ยผมก็ขึ้นมาตีมังกรแต่ระหว่างนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขาจะเข้ามาแย่งมังกรด้วยนะผมก็พยายามที่จะไม่ให้ฝั่งนั้นเนี่ยเข้ามาแย่งมังกรได้แต่ว่าผมเนี่ยก็โดนเซลฟิตมันแย่งอยู่ดีถึงมันจะน่าเสียดายแต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยจะต้องหันกลับไปฟาร์มฟาร์มเสร็จแล้วผมก็ได้ไปตี dark กับมาจ้าอย่างน้อยได้ dark เนี่ยมันก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยผมแวะมาแท็กเลนกลางสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้เห็นว่าตรงเลนบนเนี่ยมันได้มีประเด็นต่อสู้กันซึ่งเคนฝั่งผมเนี่ยก็ได้เก็บแวนไปได้ก่อนพอ carry ฝั่งนั้นตายไปผมก็ต้องไปเล็ง mage มันแทนซึ่งพวกผมเนี่ยก็ได้ช่วยกันเก็บ mage ฝั่งนั้นมาได้คนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มีอะไรให้สู้แล้วเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยได้กลับไปฟาร์มต่อผมลงมาฟาร์ม buff ฟ้าแล้วก็มาฟาร์ม buff แดงเห็นว่าในตอนนี้ mage ฝั่งผมเนี่ยก็กำลังโดนรุมอยู่ผมก็เลยต้องเข้าไปช่วยอย่างดีครับที่นาตาย่าเนี่ยรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดแต่เห็นว่าในตอนนี้ roam ฝั่งนั้นเนี่ยก็ใกล้ตายแล้วผมก็เลยกะว่าจะเข้าไปเก็บงานซะหน่อยแต่กระดันโดนยอนล้าไปซะงั้นโคตรดี คือในช่วง 5 นาทีที่ผ่านมานี้เนี่ยผมไม่ได้ kill ใครเลยสักคนหนึ่งและแบบนี้เนี่ยผมจะไปเกิดได้ยังไงอ่ะแต่ถึงจะบ่นไปก็เท่านั้นแหละครับในตอนนี้สิ่งที่ผมทำได้เลยก็คือการหาตังค์จากการฟาร์มใจเย็นฮะในเกมนี้เนี่ยมีไฮไลท์ให้ดูอย่างแน่นอนผมฟาร์มไปเรื่อยๆจนในตอนนี้เนี่ยก็มีตังค์ซื้อเคียวได้แล้วผมแทบจะซื้อเคียวชิ้นแรกไปตลอดเลยนะเพราะว่ายังไงช่วงกลางเกมถึง late game เนี่ยได้ใช้แน่ๆในตอนนี้เนี่ยผมเดินมาเลนกลางแล้วก็ได้มาลัด kill เคนแบบคมๆก็ให้ผมได้ kill มั่งเฮ้อผ่านมา6นาทีแล้วเพิ่งจะได้ kill นี้เป็น kill แรกเองผมเดินมาตี Dark กับมาจ้าอยู่2คนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เดินไปเคลียร์ creep เลนกลางแล้วก็ไปฟาร์ม buff ฟ้าสักเล็กน้อยฟาร์มเสร็จแล้วผมก็ได้มาตีมังกรใหญ่กับเพื่อนร่วมทีมระหว่างนั้นก็ได้เห็นว่ามีหมึกกับแวนเนี่ยอยู่เลนบนกัน2คนผมก็เลยกะว่าจะกระโดดเข้าไปหาแวนซะหน่อยแต่ยามที่เห็นว่าผมเนี่ยกระโดดพลาดช็อตนี้เนี่ยผมก็เลยโดนแวนมันซอยแบบยับยับถึงผมจะมีเคียวเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยสุดท้ายเนี่ยผมก็ตายหลังจากเกิดมาผมก็ได้เห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็กำลังตี Dark กันอยู่ผมก็เลยรีบขี่ slime แล้วก็มาโซนตรง Dark นะครับซึ่งช็อตนี้เนี่ยผมก็เลยฆ่าฉีมาได้คนหนึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยผมก็ได้เห็นว่า Dark เนี่ยก็ใกล้ตายแล้วผมก็เลยไม่ได้สนใจที่จะสู้ต่อเท่าไหร่เรียกได้ว่าฉวยโอกาสมาแย่ง Dark เนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอกเมื่อได้ Dark มาแล้วผมก็ลงไปเคลียร์ creep เลนล่างต่อเห็นว่าเพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยกำลังสู้กันอย่างเมามันแต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปช่วยสู้หรอกจะให้ทำยังไงได้ล่ะก็ในช่วงต้นเกมเนี่ยผมไม่ได้ตังค์จากการ kill เลยแม้แต่นิดเดียวแต่พอผมฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาเลนล่างกะว่าจะเข้าไปดันป้อมซะหน่อยแต่ก็ดันไม่ได้ก็เลยทำได้แค่ทำให้ฉี่เนี่ยเขาเจ็บจนเกือบตายก็แค่นั้นเองจะให้อยู่ต่อเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรผมก็เลยขอกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนเลือดเต็มแล้วสบายใจได้ผมเดินมาเช็คพุ่มไม้ตรงเลนกลางเห็นว่าไม่มีใครอยู่ผมก็เลยได้มาตัด buff ฟ้าของฝั่งตรงข้ามพอตัดเสร็จปุ๊บฉีเนี่ยก็มาหาผมปั๊บแต่ยังดีครับที่มีนาตาย่าเนี่ยมาช่วยผมอยู่ผมก็เลยไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ระหว่างนั้นเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็มาเลนกลางกันเต็มไปหมดช็อตนี้เนี่ยผมก็เลยรีบ ulti เข้าไปหาแวนก่อนเลยเป็นตัวแรกเกือบจะตายแต่ผมยังไม่ตายครับเพราะว่ามีเคียวช่วยชีวิตผมเอาไว้บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเคียวเนี่ยผมคงตายไปนานแล้วช็อตนี้เนี่ยผมก็กะว่าจะเข้าไปเก็บปลาหมึกนะแต่ก็โดนยอนเนี่ยลาดไปก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ได้หันไปเก็บเซลฟิตมาได้อีกคนนึงช็อตนี้ fight เดียวจบบ้านเลยครับหลังจาก fight นี้จบลงผมก็รีบมาดันบ้านในทันที โอ้เกมนี้ผมได้ MVP ด้วยแฮะแต่ก็อยากได้เห็นเลยครับว่าเวเลสกับเคียวใน patch นี้เนี่ยมันคือของคู่กันแบบคู่กันจริงๆอ่ะไหนทั้งจะได้อมตะนานขึ้นแล้วก็ได้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยแบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ของคู่กันเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรละเอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด sub ให้กับช่องของผมด้วยนะครับในสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบาย